สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์ Perfectcar อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของตัว Toyota รถเป็นปี สองพันแปด นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก รถเป็นตัว G นะคะ ตัวนี้นะ เรามาเริ่มด้านหน้ากันก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นโฉมตัวเก่าอยู่นะคะ ด้านหน้าไฟหน้าของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่แบบมาแบบ multi-reflector ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ เป็น เอช ไอ ดี นะคะ แล้วก็ดีไซน์นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ดูค่อนข้างที่จะ สวยงามเอกลักษณ์อยู่ของเขาอยู่แล้วนะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างก็จะเป็น กันชนสีดำเหมือนกันนะ ตัวนี้ เรียกได้ว่าสภาพภายนอกค่อนข้างที่จะดูใหม่ แล้วก็สีเนี่ยเบียร์ให้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะขนาดรถปี สองพันแปด เจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะ มาดูด้านข้างกันบ้างว่าเจ้าตัวนี้ด้านข้างมันมีอะไรบ้างเนาะ ด้านข้างล้อก็จะเป็นในส่วนของตัวล้ออลอยขอบ สิบห้า นะคะ เป็นล้อมาจากโรงงานนะ ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ มือเปิดประตูก็สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ สภาพโดยรวมรอบคันนี่ไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะ บอกเลย รถปี สองพันแปด แต่สวยมากจริงๆ ไฟท้ายก็ยัง สวยงามสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ ตัวนี้นะมีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในกันบ้าง เพราะว่าภายนอกเบียร์ดูให้แล้วสภาพโดยรวมนี่ ผ่าน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยสีบอกให้เลย ไม่มีรอยเฉี่ยว ไม่มีรอยสะเก็ดหินใดๆนะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในนะคะ ตัวนี้ตัวรถจะเป็นสีเบจนะคะทำให้ในมุมมองเนี่ยให้ในเรื่องของความสว่างแล้วก็ความกว้างนะคะ ถ้าเกิดว่าสีเบจนะ ด้านหลังคาต่างๆไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆนะคะ ตัวนี้เบาะหนังยังใช้งานได้สภาพค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่ายังใหม่มากจริงๆ แล้วก็ไม่มีรอยยุบรอยย้วยเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะ เป็นเบาะหนังแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจเหมือนกัน รุ่นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตให้นะคะ เร่งแซงได้นะตัวนี้ ตัวปัดน้ำฝนก็สามารถหน่วงเวลาได้นะคะ พวงมาลัยสี่ก้านนะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ เรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุก็รองรับในส่วนของตัว เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แผ่น ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ยู เอส บี ได้นะคะ รุ่นนี้นะ แอร์ก็ยังฉ่ำๆเลยนะ บอกเลยรถปี สองพันแปด นี่สภาพไม่มีที่ติจริงๆ ใครได้ไปนี่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ในส่วนของตัวกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้ แบบสัมผัสเดียวด้วยนะ อ่ะ ให้ดูอีกรอบ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วย ให้ออปชั่นมาก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ขี้เหร่นะ ระบบเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ รุ่นนี้ถ้าเกิดว่าใช้ความเร็วเกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ตัวนี้จะทำการล็อกรถให้ด้วยอัตโนมัตินะ ระบบเบรกของเขาก็ยังใส่ในส่วนของตัวระบบ เอ บี เอส แล้วก็มีระบบเสริมแรงเบรกมาให้ แล้วก็พร้อมด้วยระบบกระจายแรงเบรกมาให้ครบๆเลยนะคะ ด้านหน้าของเจ้าตัวนี้ระบบเบรกยังเป็นดิสมาพร้อมครีบระบายความร้อนให้ด้วยนะ ตรวจให้ดูแล้วทั้งภายนอกภายในค่อนข้างที่จะใหม่มากเบียร์บอกเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง ห้องเครื่องก็ไม่ได้แพ้ภายนอกภายในเลยนะ เบียร์บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยใครได้ไปเนี่ยสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็สวยมากจริงๆค่ะ รุ่นนี้ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆจ้ะพี่ เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวน็อตต่างๆ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดใดๆ คานเดิมนะคะ แผงฉนวนกันความร้อนยังเดิมๆอยู่นะ ตัวนี้น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ ใครที่ได้รถคันนี้ไปบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยสบายกระเป๋ามากๆ แล้วสภาพรถค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆนะคะ ตัวนี้นะ สภาพห้องเครื่อง สภาพภายนอกสภาพภายใน เดี๋ยวให้เต็มร้อยคันนี้สำหรับรถปี สองพันแปด แล้วเรามาดูว่าราคาของรถคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับรถคันนี้ราคาสบายกระเป๋ามากๆบอกเลยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ยังไม่พอนะคะ เรายังมีโปรโมชั่น top up ให้กับลูกค้าอีกด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมเนี่ย คุณจองมาเท่าไหร่เราลดให้เท่านั้นนะ สูงสุดเราเปิดจองได้ถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะ ลดราคา สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน งวดผ่อนจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะสำหรับใครที่อยากจะออกรถกับเราวันนี้โปรโมชั่นของเราก็ออกรถแค่ร้อยเดียวนะคะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะ แล้วก็ยังไม่พอฟรี W Smart ให้อีก หนึ่ง ปีเต็มบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ยังไม่พอ เรายังมีฟรีในส่วนของรับประกันสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ หมื่น กิโลเมตร แล้วก็ที่สำคัญก่อนถึงมือคนเรามีบริการล้างขัดเคลือบสีให้ด้วย แล้วก็ตรวจเช็ครถให้ ยี่สิบเก้า รายการนะคะ เรียกได้ว่า หนึ่งร้อย บาทคุ้มมากๆนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากจะมาดูรถ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะคะ หรือจะโทรมาตามเบอร์โทรแคปชั่นด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ สอบถามโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะ เรามีทีมงานพร้อมที่จะตอบคำถามแล้วก็ให้บริการลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สามารถโทรได้เลยนะ วันนี้ เบียร์ก็ต้องฝากลูกค้าใครที่กำลังดูคลิปอยู่ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรถที่เรานำมาอัปเดตรถดีๆ รถสวยๆ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ